สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพรอบที่สาม โตยาม่าพ่ายกับด้านนิกาตะไปสามประตูต่อสี่ ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร ซาบอทาโร่เอาชนะด้านของคาเคสไปสองประตูต่อศูนย์ไคซัสพ่ายกับด้าน ซี เอส ซี ดัมบาวิสตาไปหนึ่งประตูต่อสอง ยูนิเรียเดสเอาชนะด้านของวิตอลูสไปสองประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี บาชอฟเสมอทางด้าน เอฟ ซี ยูนิเรียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอ็ม ที เค ฮังการเรียนเอาชนะด้านวาซาร์ไปสองประตูต่อหนึ่ง เอส ซี เอ็ม อาร์ เจ นะครับพ่ายกับด้านของโควานูสไปหนึ่งประตูต่อสี่ เทปลิสบีนะครับพ่ายกับด้านซาลาเวปาร์คสองไปศูนย์ประตูต่อสาม วาซาร์นะครับเสมอทางด้านของคอโลจีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งลาพามัสเสมอทางด้านออร์แลนโดไพเรตไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ริวเอาชนะด้านของ ยู เอส แอล ดันคอกไปสามประตูต่อหนึ่ง เฟเรนวารอสซี่สองเอาชนะด้านของเบียเชนไปสองประตูต่อศูนย์ อาคาเดมิก้าเอาชนะด้านวาซิมไปสองประตูต่อหนึ่งซาบา เอฟ เค เสมอทางด้านโอลิมเปียกอสนะครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เค เค พี เค เมดริกหญิงนะครับเอาชนะด้านของ เค เค พี บิสกอตหญิงไปหกประตูต่อศูนย์ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอาชนะด้านกาสโกเซลติกไปหกประตูต่อสี่ ซานเฮาเซนเอาชนะด้านของ เอส วี เอฟเวอร์เบิร์กไปสองประตูต่อหนึ่ง ฮันซ่ารอสต็อกเสมอเบอร์ลิเนอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะด้านโอลิมปิกลียงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์อันเดอร์เลสสองเอาชนะด้านเอซ่าลักมายุชนไปสามประตูต่อสอง โอโบโลนเคียฟเอาชนะด้านของนาวานไปสี่ประตูต่อหนึ่ง เดซ่านะครับเอาชนะด้านเอมเมนไปสองประตูต่อศูนย์ฮันโนเวอร์เอาชนะด้านของ เอ็ม เอส ฟาวดุยบวกไปสามประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี ไครัสอามาตี้พ่ายกับด้านบัตตาเกอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ที เจ สปาตักหญิงนะครับเสมอกันด้านของ จี เค เอส คาโตวิเซ่หญิงไปสองประตูต่อสอง แฮปฮานะครับเอาชนะด้านของกอ โกฮานะครับไปสองประตูต่อศูนย์ซาก้าตาโนเชคนะครับเอาชนะด้านของ เค เอส แซด โอ ไปสองประตูต่อศูนย์ เก่งกองพ่ายกับด้านเถาวัน อู เอส ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งมอนซ่าเอาชนะด้านของเรียวอันวิซินซาไปห้าประตูต่อศูนย์โบฮีเมียนบีนะครับพ่ายกับด้านของโค โซโคนะครับไปสองประตูต่อสี่ เอฟ เค กาบาลานะครับ เอาชนะด้านของ เอฟ เค ลินิจาไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ซัสซาโลเอาชนะด้านของ เอ อี พี ปาฟอสไป สอง ประตูต่อหนึ่ง มัคคาบี้เทนทันยานะครับ เอาชนะด้านของวัสแลนด์ไป สี่ ประตูต่อสอง ปาเลโมพ่ายกับด้านของวอร์ทูสไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ซัมโดเรียเอาชนะด้านของ เอฟ ซี รัตพอสเวตไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง บาร์นี่ยาร์ดเอาชนะด้านของเวสต์เพิร์มไป สอง ประตูต่อหนึ่ง สตาร์วอสนะครับเอาชนะด้านของบาวอนนะครับไป สี่ ประตูต่อศูนย์ บอสเนียนะครับพ่ายกับด้านสวิตนอวีดูไปขอประทานอภัยครับสวิตนอวีดรูนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อสาม วูดคัสนะครับพ่ายกับด้านกอเลียบูชัวไป หนึ่ง ประตูต่อสามแรงเอาชนะด้านซาเลลัวไป สาม ประตูต่อหนึ่ง บี วี เอส ซี พ่ายกับด้านของบูดดาออสไป สอง ประตูต่อสาม แลนนะครับเสมอทางด้าน ยู เอส นะครับไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง คาโปวานะครับเอาชนะด้านของปาซิเซ่สองไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ดาฟูจิคอสนะครับเสมอทางด้านของบินินไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เค เอฟ เฟลิซาร์นะครับเอาชนะด้านของอาซิมี่ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง โฟซิโนเน่เอาชนะด้านของ เอส เอส ดี ฟานติโนไป สิบ ประตูต่อศูนย์ วอตคราวหญิงนะครับเอาชนะด้านบานิตออตตาวาหญิงไป หก ประตูต่อศูนย์ บาซิเซ่เอาชนะด้านของ เอฟ เค ซีริด้าไป ห้า ประตูต่อสอง เอ็น เค อลูมินิสพ่ายกับด้านของสโคลาเลซิต้าไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง วาดาเซ่เสมอทางด้านมัคคาบี้เปตานะครับไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทางด้านของแจ็คเวลนะครับพ่ายกับทางด้านของรีคอนไป สอง ประตูต่อสาม บานโคพ่ายกับทางด้านของเบรสนะครับไป สอง ประตูต่อสาม นอตติงเกนพ่ายกับด้านของแอตโทเรียไป ศูนย์ ประตูต่อสาม ดูบาวอนนะครับพ่ายกับด้านของ เอส เอฟ เค โซวิน่าไป สอง ประตูต่อห้า จะดินโวนะครับพ่ายเสมอกับทางด้านของซามิเดจาไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ วิดีโอตันเสมอกับทางด้านของอันฟาสไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ เอ็ม เค เอส อาครูสบ็อกนะครับเอาชนะด้านของวาต้าไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ลาปอนิกี้พ่ายกับทางด้านของแอดดอสไป สอง ประตูต่อสี่ ปารีส เอฟ ซี เอาชนะด้านของ ยู เอ็น เอฟ พี ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ องเช่เอาชนะด้านเลอมองไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เอ็ม เอฟ เค คาวิน่าบีเอาชนะด้านวิทโควิสไป ห้า ประตูต่อศูนย์ ลีแอดพ่ายกับด้านแซงซุยดองไป หนึ่ง ประตูต่อสาม <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ บัว เอฟ ซี พ่ายกับด้านอายักซิโอไป ศูนย์ ประตูต่อสอง เบเกสซานซาบานะครับเสมอกันทางด้านของโคโลนดาสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง วี เอฟ อาร์ อาร์เล่นพ่ายกับด้านของ เอส เอส วี อูมไปศูนย์ประตูต่อแปด เอส เค ซาบี้เอาชนะด้านของเมทีโอปาร์คไปแปดประตูต่อหนึ่ง อินดิจาพ่ายกับทางด้านของกราฟคาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โควาชนะครับพ่ายกับด้านของฮาลานิเซ่ไปศูนย์ประตูต่อสี่ เอฟ ซี บัวเวียนะครับเสมอทางด้านของแฮท่าคัตโทเทลนะครับไปสองประตูต่อสองซาแลนิตาน่าเอาชนะด้านของเปสคาร่าไปสามประตูต่อศูนย์อันซาบับเอาชนะด้านของเดเบเซนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เดนาโมเคียฟเอาชนะด้านของอันฮิลานไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ โซโครนะครับเอาชนะทางด้านของยูเนียสวาซาไปสี่ประตูต่อสาม คาฟูนะครับคาเกนฟูนะครับพ่ายกับด้านอูดิเนเซ่ไปหนึ่งประตูต่อห้า โซโครนะครับเอาชนะทางด้านของซาดิสไปสี่ประตูต่อหนึ่งลอตไว้โอเบอร์เฮาเซนนะครับพ่ายกับด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปสองประตูต่อสาม ทัดฟูลลิสนะครับเอาชนะด้านของดีออสเกยอไปสองประตูต่อหนึ่ง เอฟ ซี เฟเรนเซ่พ่ายกับด้านสปอร์ติ้งลิสบอนไปหนึ่งประตูต่อสอง เอฟ ซี เซนิตนะครับพ่ายกับด้านปาดูบี นะครับไปศูนย์ประตูต่อหก พีนิสนะครับเอาชนะด้านของคาสกาไปสี่ประตูต่อศูนย์เลสซิ่งยูเนียนพ่ายกับด้านทัวร์ไปศูนย์ประตูต่อสอง ทีเจสตาเบโนนะครับเอาชนะด้านของคูริมนะครับไปสี่ประตูต่อหนึ่งสโลวานเววารีนะครับเอาชนะด้านของแคทโนไปสี่ประตูต่อสาม <coughs> ขอประทานอภัยนะครับยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะด้านลาปิดเวียนนาไปสามประตูต่อศูนย์คาคูเอสซีพ่ายกับด้านลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อสี่เกอร์นอฟเอาชนะด้านของคาไซไปหนึ่งประตูต่อศูนย์อาเมียงพ่ายกับด้านของแวร์ไซไปหนึ่งประตูต่อสอง เอแซดอักมาเสมอนอริชซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลออาฟเอาชนะด้านกองไปสามประตูต่อหนึ่ง อี ที เอส วี ไว้นะครับเสมอทางด้านฮันซ่ารอสต็อกสองไปสองประตูต่อสอง เอส เค ไซนะครับเอาชนะด้านของโซคอลนะครับไปสองประตูต่อหนึ่ง ลาสนิกี้นะครับเอาชนะด้านของโตโกวาไปสองประตูต่อศูนย์ไอทักบาชวายเสมอฮาโปเอลเทอาวีไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาติกัสนะครับเสมอทางด้านโรเดลเวลอนไปสองประตูต่อสอง ลาเวนเบิร์กนะครับพ่ายกับด้านไอทักแฟรงก์เฟิร์ตนะครับไปหนึ่งประตูต่อสอง แบ็กก้า ทูโปโลนะครับพ่ายกับด้านของลูดิกส์นะครับไปศูนย์ประตูต่อสอง เอฟ ซี กูเทอร์สโลนะครับพ่ายกับด้านของพูเบนมุสเตอร์นะครับไปหนึ่งประตูต่อสี่ เอฟ เค เมตาลันนะครับเอาชนะด้านของลูเดลไปสามประตูต่อสอง โกโดโลนะครับเอาชนะด้านของ เอ็ม ที เค ฮังการเลียนไปสามประตูต่อหนึ่ง ก๊อปปิงเกตนะครับเอาชนะด้านของสปอนเฟนเดไปสามประตูต่อหนึ่ง ที เอส จี เวนเช็คนะครับพ่ายกับด้านของ เอฟ เอส วี เฟนเวิร์นนะครับไปหนึ่งประตูต่อสิบเอ็ด เอฟ ซี ฮานาวนะครับเอาชนะด้านของคิกเกอร์ออฟเฟนเบิร์กไปหนึ่ง สองประตูต่อหนึ่ง คิลารี เอส แซด อี นะครับพ่ายกับด้านของ โซไนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ฟอกไฮนะครับเอาชนะด้านของสตุตการ์ดสองไปสามประตูต่อศูนย์ ที วี ดี เฟนเบิร์กนะครับ พ่ายกับด้านของโคเนนเบอร์เกอร์ไปศูนย์ประตูต่อสอง มานดอฟนะครับเอาทางด้านของ ลูดอฟไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ บี เอส วี เลนเดนนะครับเอาทางด้านของลอตไว้ไปสองประตูต่อศูนย์ <coughs> ขอประทานอภัยครับเรืออันซาราโกซ่านะครับเอาชนะด้านของเรืออันซาราโกซ่าสองไปสามประตูต่อศูนย์ อีพิกท็อกนะครับพ่ายกับด้านของ โกยานาโยสไปศูนย์ประตูต่อห้า ที ยู เอส ไฮเลเกนครอยนะครับเอาชนะด้านของสตอมการ์ดยุวชนไปหกประตูต่อหนึ่ง อิสโบนานะครับพ่ายกับด้านของอันวัสค่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เอส ดี อเมอร์เบียต้านะครับเอาชนะด้านของซาโซนาบีไปสองประตูต่อหนึ่ง เมียเซนนะครับพ่ายกับด้านของ เอ็ม วี วี มาดริดไปศูนย์ประตูต่อหกตูลูสเสมออันดอร่า ซี เอฟ ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เมดริดนะครับพ่ายกับทางด้านของซาบูตเคนไปหนึ่งประตูต่อสอง ยู อี โอ เลตนะครับ ขอประทานอภัยนะครับ ยู อี โอ ลอสนะครับพ่ายกับด้านคิโรนาไปสองประตูต่อสี่ คูกอนเบิร์นนะครับพ่ายกับด้านของลอสเตอร์เกอร์นะครับไปหนึ่งประตูต่อห้า เอฟ เค เพอร์มาเซนเอาชนะด้าน เอฟ วี ดูเดนโฮนะครับไปสามประตูต่อศูนย์ เกนเอาชนะด้านของซูเต้วาเลเกมไปสี่ประตูต่อสองเคทาเฟ่เอาชนะด้านเลกาเนสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ วิปเปอร์เลสนะครับเอาชนะด้านของฮินเดนไปสามประตูต่อหนึ่ง เอ็น เอ ซี เบด้าพ่ายกับด้าน อาร์ เค ซี วักไว้ไปสองประตูต่อสาม เอสฟาวสเตนเลนเสมอด้านวิทเบิร์กบิ๊กไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ จิวเนเซ่นะครับเสมอด้านโพล่าเอสไปสองประตูต่อสอง ดิสบอร์ดนะครับพ่ายกับด้านของโพโลไปหนึ่งประตูต่อสองฟอเรนกิโลเวอร์ชนะด้านเอเวอร์ตันยูยี่เบ็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ <coughs> ขอประทานอภัยอีกครั้งครับ ปอร์ติโมเนเซ่นะครับพ่ายกับด้านปอร์โต้ไปศูนย์ประตูต่อสอง สปอร์ติ้งบาก้าเอาชนะด้านคาร์ดิฟซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เพตันนอตเอ็นพ่ายกับด้านอิสวิททาวไปหนึ่งประตูต่อสองกาลิเซียพ่ายกับด้านเลสซิ่งเดอะฟอร์เลอร์ไปศูนย์ประตูต่อสี่ คูนมัดจริงนะครับเอาชนะด้าน เอ ดี โอ ยี่สิบไปสองประตูต่อหนึ่ง เรียวอันเบติสนะครับพ่ายกับด้านโมนาโกไปหนึ่งประตูต่อสามเชสเตอร์ฟิลด์พ่ายกับด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดพ่ายกับด้านมิดเดิลสโบไปศูนย์ประตูต่อสอง เอฟ ซี คาตาเกนาพ่ายกับด้านของอันดาฮัมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง บูเซนแบกนะครับเอาชนะด้านของสปอร์ตฟุนเด้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งเอโตลิสเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ แบนฟอร์ดพาร์คอันเวนูนะครับเสมอแบนฟอร์ดซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เชอร์ฟอร์ดซิตี้เอาชนะด้านเลตันโอเลียนไปสองประตูต่อศูนย์เซาฟอร์ดซิตี้เสมอทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปสองประตูต่อสอง เอฟฟรียูไนเต็ดนะครับเอาชนะด้านเลตันโอเลียนไปสามประตูต่อสอง คาเลทาวพ่ายกับด้านคริสตัลพาเลซไปศูนย์ประตูต่อสี่ปีเตอร์โบโลสปอร์ตเอาชนะด้านคอบี้ทาวไปสองประตูต่อศูนย์ โตตันนะครับเอาชนะด้านโบโนไปสองประตูต่อศูนย์นอร์ทแฮมตันทาวพ่ายกับด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งขับมาริโน่พ่ายกับด้านเตเนริเฟ่ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและสปอร์ติ้งลิสบอนเสมอราซิ่งเกงไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก เอฟ เค วันเมล่านะครับพ่ายกับด้าน เอ็น เค โอลิมปิจาไปหนึ่งประตูต่อสอง เดนาโมทาบิซี่นะครับพ่ายกับด้านโลโคโมทีฟอัตตานาไปหนึ่งประตูต่อสอง เฟเรนวาลอสซี่พ่ายกับด้านของ เค ไอ แคกสวิกนะครับไปศูนย์ประตูต่อสามคาราบักเอาชนะด้านของ เอฟ ซี ลินคอนไปสี่ประตูต่อศูนย์โลโกโดเรตลัดเก้าเอาชนะด้านของบอนกานี่ไปสี่ประตูต่อศูนย์ สวิฟฮอปเปอร์เลนนะครับพ่ายกับด้านสโลวานปาติสลาวาไปศูนย์ประตูต่อสอง และทางด้านของลาน เอฟ ซี เอาชนะด้านของ เอช เจ เค เฮลซิงกิไปสองประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับคืนที่ผ่านมาหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ